วันนี้เรามาอยู่กันที่บางแสนครับผม FC ทุกท่านครับผมบางแสน ชลบุรีครับผมนุ่น บรรยากาศยามเช้าครับผมตอนนี้พามาเก็บภาพบรรยากาศริมทะเลยามเช้า วันนี้ก็พาลูกชายมาเที่ยวครับผมวันนี้ พาลูกชายมาเที่ยวทะเล นู้นตรงนู้นคนเยอะเลยตรงนู้น ไกลๆนู่นครับผมอันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนี่บรรยากาศที่บางแสนตอนนี้ครับผมตอนนี้ชายหาดนี่ น้ำลง ก็พามาเก็บภาพบรรยากาศสำหรับFC ครับผมทุกคนที่ติดตาม อำนาจโซล่าเซลล์ เดี๋ยวพาเดินเก็บภาพบรรยากาศครับผมวันนี้ที่บางแสน นู่นตรงนู้นคนเยอะเลยตรงนู้นคนเยอะคนเยอะเดี๋ยวพาเดินไปที่คนเยอะๆดีกว่า ตอนเช้าอย่างนี้น้ำก็จะลงมากเลยนะครับ น้ำลงมาถึงปกติถ้าตอนค่ำๆตอนช่วงสายๆนี่ขึ้นมาถึงนี่นะ ริมชายหาดตลิ่งตรงนู้นเลย นี่ตอนเช้าน้ำจะลงไปขนาดนี้เลย พาเด็กๆมาเดินเก็บหอย สำหรับใครจะพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาได้เลยครับผมเนี่ยมาพักผ่อน ครับผม นู่นฝั่งนู้นคนเยอะแต่ไกลมากเลยเป็นมองดูครึ่งโลแล้วมั้งตรงนู้น คนเยอะมากครับผม ตอนนี้ชายหาดบางแสนก็สะอาดสะอาดเด้อครับผมสะอาดสะอาดขยะน้ำใสด้วย น้ำใสมากครับผมน้ำใสไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนน้ำขุ่นบางแสนน้ำขุ่นตอนนี้บางแสนน้ำใสครับผม มาเที่ยวมาเล่นได้น้ำทะเลก็น่าเล่นก็ มีบานาน่าโบ๊ทตรงนู้น คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว
บานาน่าโบ๊ท
นี่ก็พาเด็กๆมาหา หอยหาปูปั้นอะไรแทนคุณ
เอาปั่น
ฮะ
ปั่น
อันนี้ก็เป็นความสุขของเด็กๆนะครับผม เด็กๆบ้านนอกเองก็ไม่ค่อยได้มาทะเลครับไม่ค่อยได้เห็น นี่ก็เป็นลูกชายผมนะครับผมเสื้อขาวนู่นนี่ก็เป็นหลาน ก็วันว่างครับผมพาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนครับผม ปล่อยวางกับการใช้ชีวิตมั่งครับผมอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายกับชีวิตครับผมไม่ว่าจะเป็นการงานหรือ เรื่องครอบครัว ครับผม มันต้องมีเวลาว่างให้มันครับผมมันจะไปคิดทุกเรื่องไม่ได้ครับผมปวดหัวหมองตาย ครับผมโรคอิจฉาเข้าตัวหมองตายครับผมถ้าไปคิดอะไรมากๆ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า คนเยอะแต่เช้าเลยนะครับโมงกว่า ชายฝั่งฝั่งนู้นคนเยอะแล้ว มาทะเลก็ เขาบอกว่าต้องปล่อยใจให้ว่างเปล่าเนี่ยครับผมเนี่ย ไหนได้หอยอะไร
สัง
ไหนก็ ไกลเกินไป เก็บหอยสังได้ หอยสัง
หอยสัง
ก็เหมือนเดิมเด้อครับเด้อใครกดติดตามช่องฉันช่องนี้ก็ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับผมเนี่ย มีเมียให้เมียรักมีผัวก็ให้ผัวหลงครับผมไม่มีอะไรจะอวยพรครับผมเนี่ยหอยกาบ มีแต่คำอวยพร ดีๆให้แหละครับผม
หอยกาบ
ก็
มันกลับ
ช่องนี้ก็ หลากหลายแนวครับผมการงานติดโซล่าเซลล์มั่ง เที่ยวมั่งกินมั่งครับผมก็จะถ่ายให้ดู ไปตรงนู้นตรงนี้เห็นอันนู้นอันนี้ก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นเรื่องการทำสวนการทาบกิ่งครับผมก็จะหลากแนวครับผมช่องผม
พ่อเจอหอยสังอีกแล้ว
หลากแนวครับผม hardcore
หอยสัง พ่อหอยสัง
ถือไว้เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้มากราบลาก่อนครับผมโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันอีกครับผมเดี๋ยวจะถ่าย มีโอกาส ได้ไปตรงไหนเห็นอะไรดีๆก็ถ่ายดูเด้อครับผมเรื่องราวเรื่องสวนการทาบกิ่งก็ใครกดติดตามก็ทาบเป็นแน่นอน ทำสวนใครกดติดตามเรื่องโซล่าเซลล์ เป็นโซล่าเซลล์ครับผมเป็นทุกอย่างครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวฝากเก็บบรรยากาศรอบเช้าอีกรอบก่อน